หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลัง
โอ้
มันตัดไม่มันวันตรงนี้มันตัดไม่ได้
ไปดูข่าว
เจอวิญญาณขี่คอแล้ว
อ้าวกูเจอแล้ว
ก็เดี๋ยวก็เจอ
ไอ้บ้า
เดี๋ยวก็เจอ
เอาจากนี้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 
แต่ได้แบบ
ใช้วิญญาณตามหาคำแนะนำของคุณน่าจะต้องตามวิญญาณ
ตามคำวิญญาณตามวิญญาณไปอะไร
นี่ไงวิญญาณลอยกับพึบพึบพึบบึ้มเลยเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะมีศพคนตายด้วยดูดิชาวนาเนี่ย
เฮ้ย
มีคนหนึ่ง
ชาวนาตาย
ชาวนาตาย
มีชีวิต
ต้องจนงูกัดแน่ๆเลย
อาจจะเหยียบหนามก็ได้ใครจะไปรู้
ตาย
เหยียบหนามเลือดออกตาย
เฮ้ย
เอออะไรอะไรอะไร
หมายเพลง
ทำไมเพลงขึ้นวะ
อะไรอะไร
อันนี้เหมือนเราเดินย้อนกลับมาเฮ้ยเฮ้ยอู้ตัวเบลเลอร์เลย
ผีเสื้อเหล่านี้ดูเหมือนจะนำไปให้
โอ้
โอ้ เชื่อมันไอ
โอ้ไม่วะ
ชินเดสเลย
ซามูไรนี่หว่า
น่าดิ มันไปแล้วมันไปแล้วใช่ไหม
อะไรวะเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
น่ากลัว
ขวามือขวามือ
นี่คือตราประทับของพ่อมดที่ถูกสาป
ด้านหน้ามีเหมือน
ไอ้วิญญาณ
โรงเตี๊ยมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
มันพาไปขวามือนะ
วิญญาณมันพาไปทางไอ้ซามูไรอะ
อุ้ยเหี้ย
เราไม่ต้องตามวิญญาณไปตลอดก็ได้นะเอาจริงนะทำไมรู้สึกว่าลางไม่ค่อยดีเลยแต่ท้ายมือมันมีทางไปไม่ใช่หรอมันเป็นเมือง
มันนี่ไงสปิริตวิญญาณมันน่าจะพาเรามาวิญญาณเฉยๆแหละ
แล้วก็กลับไปตรงเมื่อกี้หรอตรงเมืองปะที่เราเห็นเมื่อกี้
น่าจะใช่นะ
มันจะเป็นเมืองแบบเมืองใหญ่เลยอย่าไปกลัวเกมผีที่น่ากลัวกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว
อืม
แต่โดนบึ้มหน้าทีนี่เยี่ยมกันหมดเลย <laughs> อันนี้น่าจะไม่ใช่ acting <laughs> โอ้ยลุงเปิดแล้วเหรอ
อุ้ยข้างในแบบน่ากลัวมาก เป็นสีแดงโอ้โหแล้วเป็นมงกุฎอีกแล้ว
เด้งทางนั้นน่ะที่บอกน่ากลัวน่ากลัว
เหมือนเดิมไปด้วย ใช่ไหม
จ้า
ดูจากตัวไอ้มาร์กก็เป็นเหลี่ยมๆเห็นไหมเลโก้เกมเลโก้
เออ
เกม
ผีก็เป็นตัวเหลี่ยมๆมันจะเป็นน่ากลัวตรงไหนเออ
ใช่ไหม มันก็แค่เลโก้
เออ
เฮ้ย
แล้วก็โผล่ที่เดิม
ทำไมคุ้นๆวะไอ้ล็อกเกอร์เนี่ย
เอ้
ก็เหมือนมัน
ย
เฮ้ยเหมือนกลับมาไอ้ฉาก
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ คราวนี้มึงจะไต่กำแพงมันหรือเปล่า
กูหยีตารอเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเลียน
สิ่งทุกอย่างเป็นเรียนแบบอะไรวะ
แบบอะไรไม่รู้ ไม่แปลคุณด้วยอันนี้
You are paying
คุณจ่ายเพื่อบาปของบรรพบุรุษของคุณ
วันนี้มันก็แค่เป็นเหลี่ยมๆมันไม่น่ากลัวหรอก
มันบึ้มกูแน่มันบึ้มได้กูไปเนี่ย
มันเหลี่ยมๆมันไม่น่ากลัว
สัตว์
ไอ้
ร้องเก่งเหรอลุกขึ้นมาเก่งลุกขึ้นมา อ่ะเหยียบแม่งเลยเนี่ยเหยียบเลย
เอ๊ะ
นี่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อ่ะ โอ้ย
แน่จริงก็ลุกขึ้นมาดิ
และตัวนั้นคืออะไรและตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ไม่ใช่
ค้นหากุญแจ
กุญแจแล้วผีเสื้อที่ซ่อนเพื่อหลบหนี
เสื้อที่ซ่อน
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ที่ว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาตัวเนี้ย
ไอ้ตัวที่นั่งอยู่อะ
เอ๊ เหยียบมันเลย
ตรงนี้เปิดได้อ้า โคตร
อะไร
อะไรเนี่ยมันก็แค่ตุ๊กตาไปแหละ
เออโอ้โห
เหลี่ยมหมดแล้ว
กลัวไปได้
เอ้ยงั้นน่ะ
แอบใต้เตียงได้ปะวะ
ทำเป็นกลัวไปได้
มันนอนที่เตียงแล้วมันนอนที่เตียงด้วย
แค่ตุ๊กตาเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยดูดิกลัวทำไม
เออแค่ตุ๊กตากากา
เชี่ยตกใจ
ใช่ไหม
แต่ทำไมรู้สึกว่ามันหันหน้าตามกูเลยวะเนี่ย จะหันตามอีกแค่นี้กูก็หลอนแล้วมันให้เราหาอะไรนะ
กุญแจ
แจกับ
กับผีเสื้อ
น่าจะต้องไปต่อ
หรือทางไปมันจะเป็นประตูป้าท่า
อีหัวเราะหาป้ามนะไม่ใช่ตลกคาเฟ่
ไม่ใช่หม่ำจกมกตลกทำไม
เอากุญแจไม่เจอเลยน่าอยู่ข้างใน
ผีมันไปทางขวาวะพี่
ขวาร้ายซ้ายอัปปีไงมันก็เลยไม่ไปซ้ายเพราะฉะนั้นเราอัปปีดีกว่าเราไปซ้ายไหม
เฮ้ยเจอประตูสีฟ้า กุญแจต้องกุญแจ
โอ้ยหน้าประตูต้องหาวิญญาณ
แต่ผีมันไปขวานะ
เหมือนจะเป็นทางตันมากขวา
เราต้องเจอบูไม่บูสปิริตก็กุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพื่อมาเปิด
อุ้ย หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลัง
โอ้
มันตัดไม่มันวันตรงนี้มันตัดไม่ได้
ไปดูขามันเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกุญแจทีมเจอกุญแจข้างใน
เออ
เลยมาเลยเก็บเลยเก็บเลย
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยทางนี้มัน หากพวกเรากำลังมีความสุข
ไอ้แรมตาย
ว้ายแหละแล้วมาทางนี้มันไม่ตาม
วิ่ง วิ่งไปได้กุญแจแล้วพวกไป
ไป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  แอด แอดโอ
โอ้
้กูว่ามันไต่มาแน่เลยวะ
โอลีชีต
กูว่ามันไต่มาแน่เลยวะ
โอ้
เด็กดอกตัวนั้นโอ้โห
โอ้โห โฮลีชีตเลยอย่างงี้
มีเสียงอะไรด้วย
มันมีเสียงกอก
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ
ใช่มันไม่ใช่เสียงอีตัวเมื่อกี้ แต่ที่แน่ๆน่ะ มันเป็นเสียงอะไรสักตัวหนึ่งอะ
มันเปลี่ยน ตูก็เปิดไม่ได้สักบานเลย
เป็นเสียงกอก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  เฮ้ยมืดอะตรงนี้มืด
โอ้
อะไรอะ
กูเห็นแล้ว กูเห็นกบแล้ว
ยังไม่เห็นอะไรเลยอะ
เจอ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ยเจอวิญญาณสีฟ้าแล้ว
บอกเลยว่าเดี๋ยวก็เจอ
กูเจอแล้ว
ว่าเดี๋ยวก็เจอ
ไอ้บ้า
บอกเลยว่าเดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวเอาจากนี้ อยู่นี่อยู่นี่
ตัวมันเริ่มเลยอะไรวะเนี่ย
มันเป็นแค่ มันเป็นแค่กบมันเป็นแค่กบอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันเป็นแค่กบ
โอ้ยที่นี่แล้ว
ได้วิญญาณยังได้วิญญาณยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กลับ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 
เปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ
เลย
ไปเลยไปเลยไป
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ผ่านฉากผ่านฉากผ่านฉาก
เย
อีดอกเอ้ย้
จบ chapter ไหมยังน่าจะยังเนาะ
ขอให้จบบางทีเถอะสาธุจิบหาย
ยังไม่จบนะจ๊ะ
ยังไม่จบง่ายๆนะครับไฟฉายตาย
ไอ้ฉายตาย
เอาละสว่างขึ้นหน่อยเว้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครอยู่ในหมู่บ้านนี้บ้างส่งเสียงหน่อยเป็นเมืองแบบยุคเอโดะนะฮะแต่ถ้าเป็นบีโดะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นชาดกอะ
โอ้ยนั่นไงชาดก
เฮ้ย
อุ้ย
มัน
อย่างไอตัวไอ้นี่เลยอะ
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงที่เปลี่ยนไปในห้องน่ะ
ตัวอะไรอะ
โอ้ชิบแล้ว
ซัน
มุสัน <laughs> มุ
ไอที่อยู่ใน Resident Evil ใช่ไหม
เฮ้ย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 
สันในดาบพิฆาตอสูรด้วย
ดาบพิฆาตอสูรในไมเคิลแจ็คสันน่ะ
โอ้ ดูพระจันทร์สีแดงเลยพระจันทร์สีแดงเลย
ใช่มันคือมุสัน
เออ
มันจะทำให้เราเป็นอสูร
คือดึงอะไรวะตามวิญญาณ
ตามหาวิญญาณเพื่อให้คำแนะนำบ้านบางหลังจะปกป้องคุณ
โอ้เข้าบ้านเหรอ
เข้าบ้านไม่ได้
แสดงว่าบ้านหลังไหนที่
ซัน
นี่ไงนี่ไงเหมือนเปิดได้ปะ
มีพระพุทธรูปอะ
หรือมันเข้าได้ทุกหลังวะ
แต่มันเหมือนกันหมดเลยวะ
อาจจะเข้าได้ทุกหลังนะ
แต่มันบอกว่าบางหลังเนี่ย
โอ้โหมันฮือๆนะ
จะ มีคนร้องเพลง
ใหญ่มากใหญ่มากตรงนี้ใหญ่มากตรงนี้ใหญ่มาก
ใช่มันฮือๆอยู่แถวนี้นะ
โอ้โหใหญ่
โอเคจะไม่ไปฝั่งที่มันฮือๆแล้วกัน
อันนี้อะไรวะเห็นขาวๆนี่ไงอ๋อนี่ไงวิญญาณเจอแล้ว
แต่มันฮือๆติดดัก ลุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเกียร์เดินมาเสียงเกียร์
เดินมาแต่ไม่มีที่แอบ
อะไรวะอ่านไม่ทันมันบอกอะไรตอนนี้อะไรวะ
มันมีที่แอบมันไม่มีที่แอบ
เสียงเกียร์เสียงเกียร์เสียงเกียร์
เฮ้ยตัวนี้เปิดได้ตัวนี้เปิดได้ทุกคน
อู้
กูไม่น่ามาเปิดห้องกับมึงเลย กูไม่น่าเลย อีเหี้ย
เฮ้ยแลมฟี่ขยับหน่อย ให้กูเรียกรถโรงพยาบาลไหม ไอ้แลมฟี่ มึงขยับก่อน
ชิบหายไปเลยอ่ะ
ไอ้แลมฟี่มันนิ่งเลยอ่ะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน
กูไม่น่าสอนรู้สอนเห็นเลย
กูไปไหน
อยาก <laughs> แม่งแล้วทีนี้กูไม่กล้าเข้าบ้านสักหลังเลย
ไปประตูประตูประตู
ผีมาผีมา
เฮ้ย
ผีมา
มึงคนคนเดียวพอ
ผีมาผีมาผีมา
เฮ้ยปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตู
ประตูไม่มาต่อไอ้วะ
เข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ตัวมันสูง
เนี่ยมันตามกูมันตามกู
แล้วมันไปคิดว่ามัน
อยากจะบอกว่าต้องหลบห้องเท่านั้น
อยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอไอ้มาร์ค
เฮ้ยเจอประตูขาว
เฮ้ยลุงอยู่ไหนอะ
หรือว่าตูทาง
เฮ้ยข้างหน้าปะน่ะข้างหน้าปะน่ะ
ไม่ใช่นี่หว่านี่ประตูทางตรงนี่หว่า
เอ้าโอ้โหอย่างเร็วเลยสัตว์ไปแล้วไอ้ยังกูตีอะไรประตูนะ
กลับไป เหี้ยเนี่ย
ประตูปิดไม่ได้เลย
บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่เข้าห้องคือหนีไม่ทัน
โอ้ บ้านกูไม่เรียกว่าเดินนะนั่นน่ะ
แม่งขี่เวฟเอาวะเนี่ยโคตรไวเลย
มีใครตายไหม
ขี่เว็บแดงด้วยนะ
เราเดินย้อนกลับไปฝั่ง
เจอละกูเจอละกูเจอละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมานะมันมานะเข้ามาดิเข้ามาดิ
ลุงมันมานะลุงเข้ามาไหมอ่ะ
มันมาอยู่ฝั่งโน้น
เหมือนมันมาไอ้มาร์คไม่มา
มันเร็วมันเร็วมันเร็วประตูประตูประตูเลย
ไอ้มาร์คไม่มา
เอา
เรียบร้อยเข้าไม่ทัน
ก๊อกก๊อกนะ
เฮ้ย
ทำไมกูคิดว่ามันอยู่ข้างหน้าวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คิดว่ามันอยู่ข้างหน้าวะ
เฮ้ยกูถอยก่อนแล้วกูถอยก่อนแล้ว
มีห้อง
ถอยก่อนแล้ว
หลังมีห้องนะ
หลังมีหลังมีหลังมีข้างหลังมีข้าง มีไหมมันมาปะ
มาไม่มาไม่มา
ไม่มา ไม่มา
เหมือนมันจะมา <laughs> ถอยอย่างเดียวเลย
เยอะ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 
ตรงสามแยกอะตรงสามแยกทางขวามีห้อง
อ๋อมันโซนด้านในเนี่ย
สุดท้าย เข้าห้องก่อนเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
เขาด้วยเขาด้วยเขาด้วย เขาด้วยเขาด้วย มันรู้ว่าเราจะไปอ่ะ
ส่งหน่วยสเกลไปดูคนหนึ่งเอ็มซีครับ
โอ้ยเดินอย่างเร็วเลย
อุ้ยยังเร็วยังเร็วยังเร็วขอหน่วยสเกลคนหนึ่งได้ไหมครับเอ็มซี
ทำไมต้องเป็นผมอะครับ
<laughs>
ตัวตายตัวแทนตั้งเยอะทำไมไม่ให้มันไปครับ เราจะเอาไงดีเราแว้นเลยไหมจำทางได้ไหมไปขวาปะ
มันอยู่ขวารู้แค่เนี้ย
ไม่ได้เว้นไม่ได้เว้นไม่ได้ มันเร็วมาก
ไม่รีบแว้นไปหนีไปไกลๆมันไง
แว้นไปใกล้ๆห้องอ่ะถ้าแว้นคือแว้นไปอยู่ใกล้ๆห้องไว้ก่อนอ่ะ
เหมือนเดินมาด้านหลังนะ
ขวา มาอยู่ข้างหลังเรา
ใช่มันเหมือนจะอ้อมหลังมาหลังเรา เฮ้ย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 
เอ้ย
เอา
เปิดเปิดเปิดมาได้
เดี๋ยว
โดนหลอกโดนหลอกเฉย
ไม่แล้วมันแจ็คพอตเอาผีหลอก
เอ๋จะแจ็คพอตอะไรขนาดนั้นวะ
กูก็ว่ากูเข้าห้องทันทำไมกูโดนหลอกวะ
มา มันมาเร็วมากอยู่ดิ
เออมันติดบั๊กมาร์คมันติดบั๊ก
พี่งั้นพี่ออกไปเลี้ยวขวานะแล้วก็ตรงอ่ะ
ไงมาร์คออกไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
มันยืนนิ่งอ่ะ
ลุงใครมันกลับมา
อ่ะ
มันไม่อีกแล้วมันมาเอากูอีกแล้
ไปมาไปมา ไปมาไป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 
ว
เอาครับลุงตายแล้วลุงตายแล้วหาตู้เฮ้ยเจอประตูเจอประตู
นี่ไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอประตูเจอประตู ไป เฮ้ยจบแล้วเหรอ
ว้าว
คุณไม่มีวันหนีแม่มด
จะไม่มีวัน แม่
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.